อ้าวเลิกแล้วครับพี่น้องเลิกแล้วนะครับ เลิกแล้วครับที่ รัตนบุรีครับผม พาพาพี่น้องเลาะพาพี่น้องเลาะมังกรบาทนะครับผมพี่น้องนะครับ แจ้งแล้วแจ้งแล้ว แจ้งแล้วแจ้งแล้วโอ้ น้ำหมอกลงแห้งขนาดพี่น้องครับรถจะลอยเปียกหมดเลย นะครับผมอยู่หลังคาเต็นท์กับเปียกหมด ไปไปเลาะเบิ่งจักหน่อยนะครับก่อนสิออกเดินทาง จะเดินทางไปที่ อำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ทีมงานเรากับฝ้าวเก็บของ นะครับเอา นะครับ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับ ผ่านบนลงไปนะครับขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับ สุขุสุขคนขอบคุณหลายๆสำหรับ รางวัลน้ำใจนะครับโอ้แล้วแล้วอีหลาหน่อยข่อย อันนี้น้องสแตมนะครับยามมื้อเช้ายังเป็นตาหักคือเก่าโอ้บ่อยากนอนมาลูก อ่า ไปไปเปลี่ยนชุดก่อนลูกไป เดี๋ยวพาไปเลาะกันเบิ่งนะครับว่ายามมื้อเช้าเป็นจังไหนมาจากไหนแหน่ อืม แจ้งโคโลแจ้งโคโล เอ้ามันคนลูกกล้วยสุกนี่มันก็เหลืองครับแต่นี่ มันคนนุ่น คนนุ่นมันคนลูกกล้วยสุกอ่ะ
แล้วก็กล้วยทุกเรื่องกับตัว
บ่ ผู้ใดครับเนี่ยผู้ใดครับเนี่ยครับผม
อ่า
เอาผู้ใดครับผมผู้ใดครับผม
มะม่วงสุก
โอ้มะม่วงสุกเนาะอ๋อ
มะม่วงอ่าพัน
พันธุ์อะไร
อันน้อยใหญ่ๆ
ขมิ้นไหม
โอ
อันไม่น้อยใหญ่ๆนะอ่ะค่ะ
นก้แก้วขมิ้นไหม
เต้
อันน้อยใหญ่ๆน่ะแม่
นึกว่าบอกม่วงกันพันธุ์ฮอลแลนด์
เออเนี่ยก็มองอย่างก็น้อยใหญ่ๆเนี่ยนะ
อันนั้นบักฮุ่งตัวพี่
บอกม่วงเต้ โอ้
เมื่อยครับว่าไปเมื่อยปวดขา
<coughs> โซ่โซ่โซ่ลุยกันต่อลุยกันต่อ อืม ยามมื้อเช้านะครับเตยล่าแล้วก็สิเยื้องย่างเยื้องย่างล่ะครับทีมงานเฮาเนาะเอา เดินทางต่อนะครับเดชอุดมเดชอุดมนะครับอุบลราชธานีพี่น้องนะครับ เอาเมื่อแรงเป็นจังไดซอยจุนะครับเป็นตาม ได้เฮ็ดบ่พี่น้อง ปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับ ผู้ใดอยากให้เฮ็ดกะทักมาบอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อแรงนะครับ แต่ว่าเขตนี้เป็นเขตเหนือเลยเด้ทางอุบลนี่ ซอยจุนี่คักเลย โอ้ยเปียกเบิดล่ะ เปียกเบิดแล้วเปียกเบิดแล้ว เอาไม่ยังมาเนี่ยมีง มันเป็นซันตาคลอสแจกคริสต์มาส เป็นปุ่มเป็นพ่วงซะเนาะ เป็นปุ่มเป็นพ่วงแท้ ลูกสาวใหญ่
ไปเบิ่งผลก่อนค่ะ
ยายยายยาย
ลูกสาว ลูกสาวใหญ่ผู้ใหญ่บ้านมันผู้ใดคักใดเนี่ยแท้นะปุ่มพ่วงนะ
มันมืดเลยจะลองทายอ้างหนีมันจังบ่แหละ
ไปเบิ่งผุนอ่ะ
ใช่ผู้ใด Happy New Year โอ้จะไปจะไปเบิ่งตัวนี้ก่อนอืม
อ้าว
อ่า เออ
เดี๋ยวเครดิตมาเลยรูปละห้าบาทเด้อ
ใช่ รูปอย่างไหนบ้างดูรูปรูปรูป
ดูคนงาม
โอ้ยเนาะรูปรถถังน่ะ
อู้เนาะเลยจัดระเบียบได้เนาะ
รถเมล์รถรางรถไฟโอ้ได้บ่นี่บ่อันเพิ่นว่าให้เบิ่งตรงนี้บ่ให้เบิ่งรูปเบิ่งตัวนี้ดู ปาดอันนี้ของพระเอกเล็กของพระเอกเล็กครับ ว่าน่ะพระเอกเล็กพุ่น โอ้พี่กะแม่นโอ้แม่พี่ไลโอ้ยแม่พี่ไลอยู่พี่ปะไดอ่ะ โอ้คุณแม่พี่ไลนี่ครับเอาอีแม่เบิ่งเด้อแม่เด้อ คุณแม่พี่ไลของพระเอกเล็กหรือว่าคุณพี่พี่ไลของจันหลอยโอ้ยเนาะผู้นั้นเอิ้นแม่ผู้นั้นเอิ้นพี่เอาจวดจาดไปขอบคุณครับ โอ้น่ารักน่ารัก เอาปัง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 สู้งานสู้กัน นะครับ นี่ จ้าแม่ครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผม แจ้งโคโลอยู่น้ำกันนะแม่เนาะ ครับ โอ้รถหกล้อมาเลย นี่ รถหกล้อมาขน มาไล่มาเลย โอ้พี่น้องมาหลายนะแม่เนาะ
อุบลสารคาม
จ้า ครับครับเอา ครับแม่ เอาแล้วไปสองคนนี่ เอาคุ้มทายกันมาแล้วเอา
กำลังข่อยกำลังแยกสมองอยู่ว่าข่อยสิบอกกับไผตอนนี้เดี๋ยวข่อย
สวัสดีครับจังสิละคนดัง
ข่อยเคลียร์กันนะตีข่อยก่อน
เออ จังสิละคนดัง เออดังไฟ
กระนกอ่อนเลยกระนกควันก่อน
กูซื้อกระนกอ่อนค่ะ
อ่า
เอาข่อยขึ้นมากระนกควัน
อืม
ป๊าดมึงไม่เห็นติมึงทักหามึงทักเฟซหากู
อืม
มือว่าย่ายมื้อนี้ข่อยมาเด้
เออ ลงทุนเถอะ
อย่ายมื้อนี้ผมลาเด้อมึงก็ทักมึงบ่อ่านซื้อเฟซกูบอกค่ะ
อืม เออเอา พากันมากันอยู่หันละไปก็ดอกสัน ไปเบิ่งทั้งหนาก่อนพี่น้องวัดนี่นะครับ ไอ้ก็สู้กันอยู่หันละ โอ้ผมครับคิวซีครับผมกำลังสางอยู่ผมครับ คิวซีนะครับน่ะ ตกจวกอยู่บนเสื้อสีส้มๆนะคิวซีนะครับ เนี่ย ไม่ใช่ใครนะครับว่าคิวซีนะครับนั่นน่ะ ของแท้ โอ้แน่นอนแน่นอน เอาสู้ๆคิวซี นะครับ บ่มีอันผู้ใดสนับสนุนซอยจูให้คิวซีจักคนบ่ เพราะท่านมีซื้อคิวซีจักเทื่ออยู่ เห็นภาพนี่แล้วพี่น้องเอ้ยซอยจุต้องมาแล้ว <laughs> อ่ะขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อจังไหนจังว่ากันนะครับสำหรับซอยจุนะครับมื้อแลงนะครับพี่น้องจังทักทายมาหาอาจารย์หลอยก็ได้นะครับ กันอยากอ่าให้ผู้ใดหรือว่าอยากให้ จัดเฮ็ดอีกมื้อแลงนะครับเนาะเพราะว่า บ่ทันมีออเดอร์อยู่เด้มื้อแลงนะครับจังว่า ฝากพี่น้องนำนะครับเนาะสำหรับซอยจุมื้อแลงนะครับใครที่ อยากสนับสนุน นะครับ เป็นกำลังใจให้ใครนะครับปีใหม่ ให้ผู้ใดจังครับ คือเมื่อวานนี่ก็ขอบคุณพี่สาวโคราชขอบคุณ ป๋าสมบัตินะครับขอบพระคุณ นะครับคุณพี่ คุณพี่พัฒน์นะครับ แล้วก็ผู้ใดอีกนอเมื่อวานนอพลที่เพิ่นสนับสนุนซอยจุนะครับพี่พัฒน์ ป๋าสมบัติ นะครับ พี่สาวโคราช แล้วก็คุณพี่ คุณพี่มาดีนะครับคุณพี่มาดีว่าโอนให้แม่ยายปวงแล้วนะครับเดี๋ยวจังไดก็ จังว่ากันขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ นะครับ คุณพี่ธนพัฒน์หรือว่าพี่พัฒน์นั่นแหละนะครับ แจ้งโคโลพี่น้องครับบัดนี้เอาพ่อกันพุละเดชอุดมพุละบัดนี้จะได้ออกเดินทางครับพี่น้องเพราะว่า มันกาสิได้สวยเติบบัดนี้นะครับแดดออกแล้วก็จะได้เดินทางยานมันแสบตายานมัน หิวอยู่หิวนอนยามเดินทาง นะครับ อยากนอนใส่ก็สิจอดนอนหันหลังเพราะมันบ่ไกล นะครับเอาขออนุญาตนะครับเด้อเรื่องซอยจุนะครับผู้ใด อ่าต้องการ นะครับมอบเป็น ซอยจุแทนใจของขวัญปีใหม่นะครับวันพรุ่งนี้โอ้วันนี้โมเมนต์มื้ออื่นวันพรุ่งนี้ว่าสันว่าวันนี้นะครับยามมื้อแลงนะครับอยู่เดชอุดมนะครับมื้ออื่นเฮาก็สิได้ อ่าผู้ลางคนก็สิได้เดินทางเลยผู้ลางคนก็สิได้พักนะครับ อ่า เพราะว่า มันไกล นะครับ จากเดชอุดมก็สิไปกำแพงเพชรแต่ว่ามันก็ดีอย่างพรุ่งนี้เราว่างเราไม่มีงานวันซะ นะครับ ก็เลยจะได้เดินทางไปกำแพงเพชรนะครับพี่น้องเอา นะครับ <laughs> วันที่ห้านะครับแสดงที่กำแพงเพชรแต่ว่า วันนี้ เราเล่นที่เดชอุดมนะครับพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางผู้ลางคนก็อาจสิพักผ่อนสักวัน จังไปน้ำก้นอ่าอ่ามูรถส่วนตัวนะครับแต่ว่ารถทีมงานนี่คือออกเดินทางเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วซอยจุมื้อแลงนะครับ อาจจะเป็น วันที่ ปีใหม่นะครับเพราะวันที่สองนะครับบัดนี้ วันที่สามที่สี่นี่คือเดินทางวันที่ห้าบ่ได้ครับพี่น้องบัดนี้ก็จะเทศซอยจุอีกก็คือวันที่ห้าเลย นะครับเพื่อสิฮอด วันที่ห้าก็ โดนเติบนะครับเนาะก็เลยว่าเอามือแรงเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้ซอยจุอยากให้จานเราเฮ็ดซอยจุ ให้ทีมงาน หมอลำเพชรลำเพื่อนนะครับอยากสนับสนุน นะครับ ให้ทีมงานคอนวอกคอนวอยเฮาทีมงาน ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเนาะโซเฟอร์รถนี่จังซี่ล่ะครับนี่พี่น้องพอได้กระชุ่มกระชวยหัวใจเมื่อวานนี่ครับโอ้ยอย่างรอแจกคนดีใจหลายนะครับแต่ละคน ทางด้านทีมคอนวอยกับลุงตูครับ ลุงตูเป็นตัวแทนรับเมื่อวานนี่ นะครับจากพี่ธนพัฒน์สามกอง พี่ อาปะ ปะสมบัติอีกสองนะครับเมื่อวานทีมงานคอนวอยเฮา ก็ได้ไป หากองนะครับป้าชัยก็ได้ตั้งหากครับจากพี่สาวโคราช นะครับ และก็ป้าฮัดอีกก็ได้ตั้งหากจากพี่สาวโคราชอีกนะครับก็ร่วมทีมงานคอนวอยเฮาวันก็เจ็ดกอง นะครับเนาะอ่ะโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆอย่างไรก็จังว่ากันนะครับเนาะซอยจุมือแรงจังทักมาหาจ่าลอยเด้อครับเด้อนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พบกันที่เดชอุดมครับ